ย้ายข้อมูลจาก Android เครื่องเก่ามา Galaxy เครื่องใหม่ด้วย Smart Switch ของ Samsung ทำได้ง่ายๆตามนี้เลย สำหรับ Galaxy ทั้งเครื่องใหม่และเครื่องเก่า เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกบัญชีผู้ใช้และการ backup เลือกเรียกข้อมูลจากอุปกรณ์เก่า และกดดาวน์โหลด สำหรับสมาร์ทโฟนที่ไม่ใช่ Galaxy ให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน Smart Switch ได้จาก Play Store เมื่อเปิด Smart Switch ให้กดยินยอม และอนุญาตให้ย้ายข้อมูล ที่หน้าถ่ายโอนข้อมูลเครื่องเก่าให้เลือกส่งข้อมูล ส่วน Galaxy เครื่องใหม่ เลือกรับข้อมูล กด Galaxy Android กดเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้งสองเครื่อง ที่เครื่องเก่ากดอนุญาต เลือกข้อมูลที่ต้องการย้าย และกดถ่ายโอน เท่านี้ก็เรียบร้อย เริ่ม Enjoy ไปกับ Galaxy เครื่องใหม่ได้เลย